ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันแน่พบกับดิฉันนางสาวชลดาพนมไพรวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นในเรื่องสิ่งที่โรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญ วันนี้เราได้รับเกียรติจากโรงเรียนดาวลูกไก่นะคะ จะมีตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนคุณครูและผอโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะออกมาพูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือข้อแนะนำในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่โรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญ และเราก็มาเริ่มที่ตัวแทนท่านผู้ปกครองเลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสง่านะคะ ในฐานะตัวแทนผู้ปกครองค่ะ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่อะเราก็อยาก ให้ห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกๆหลานๆเราไปโรงเรียนก็อยากให้เหมือนบ้านหลังที่สองอยากให้ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะตอนนี้มีตัวอย่างจากข่าวมากมายที่เราเห็นตามทีวีมีเด็กคิดสั้นบ้างจากการถูกเพื่อนๆบูลลี่ก็อยากให้ทางบุคลากรโรงเรียน ในโรงเรียนช่วยกันใส่ใจสังเกตเด็กๆดูแลเด็กให้ดีกว่านี้ให้รับฟังคำปรึกษาจากเด็กๆเพื่อนำไปแก้ปัญหาไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำๆค่ะ
ค่ะและนี่คือเป็นข้อคิดเห็นจากท่านผู้ปกครองนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนอยากให้บุคลากรทางโรงเรียนนะคะให้ความสำคัญค่ะและเราต่อไปในลำดับต่อไปเราขอรับฟังความคิดเห็นจากนักเรียนกันเลยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเดือนเพ็ญ ตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หนูคิดว่าโรงเรียนต้องพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีการเรียนการสื่อสาร เพื่อทำให้นักเรียนสนใจการเรียนมากขึ้นและไม่เบื่อ อยากให้การศึกษาสนุกสนานไม่เคร่งเครียดและลดการบ้านให้น้อยลงค่ะ
ค่ะและนี่เป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะคะที่อยากให้โรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญค่ะต่อไปในลำดับต่อไปเราขอรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญจากคุณครูนะคะเชิญค่ะ
ค่ะในฐานะที่เป็นครูนะคะก็อยากให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาที่ไม่สนุกที่สนุกนะคะทำให้นักเรียนไม่เกิดอาการเครียดมากเกินไป ทำให้นักเรียนไม่อยากมาเรียนนะคะปัจจัยอาจจะเกิดจากการบ้านที่เยอะ แนวทางการเรียนทฤษฎีที่หนักแล้วก็เกิดการติดศูนย์ที่เป็นปัญหาสำหรับคุณครูนะคะที่ต้องคอยกระตุ้นนักเรียนอยู่เสมอ อยากให้ทางโรงเรียนนะคะปรับการเรียนการสอนที่เพิ่มสื่อหรือว่ามีเทคโนโลยีที่ทำให้นักเรียนนะคะมีกำลังใจในการมาเรียนมากขึ้นโดยอาจจะปรับให้บรรยากาศในห้องเรียนนะคะมีการ ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะคะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่น่าเบื่อไม่เบื่อในการเรียนและสนุกไปกับการเรียนมากขึ้นค่ะ
ค่ะและนี่เป็นข้อคิดเห็นจากคุณครูนะคะที่ว่าโรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่างๆนะคะต่อไปเรามาฟังข้อคิดเห็นจากท่านผอกันเลยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะดิฉันในนามผู้อำนวยการโรงเรียนดาวลูกไก่จะจัดประชุมปรึกษาหารือกับบุคลากรในโรงเรียนเพื่อวางแผนนโยบายโรงเรียนและแก้ไขปัญหาที่ทุกคนเสนอมาค่ะ เพื่อทำให้โรงเรียนของเราพัฒนาและทันสมัยมากขึ้น เด็กๆทุกคนจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ที่เราได้มาเปิดอกคุยกันทั้งในด้านผู้ปกครองนักเรียนคุณครูและผู้อำนวยการนะคะ การได้ออกมาพูดถึงสิ่งที่โรงเรียนยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญในประเด็นหลักๆนั่นก็คือ ด้านความปลอดภัยเทคโนโลยีสื่อการเรียนการสอนรวมไปถึงด้านการศึกษาของนักเรียนที่ทุกท่านได้ออกมาพูดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนยุคใหม่ที่ต้องให้ความสำคัญค่ะ นะคะหมดเวลาของเราแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการคุยกันแนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ